สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำนะคะช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานปริญญาบัตรวุฒิบัตรประกาศนียบัตรและเข็มวิทยาฐานะแก่ผู้ทรงคุณวุฒิและผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการศึกษาทางการทหารชั้นสูงประจำปีการศึกษา 2567 เวลา 18:14 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนำผู้ทรงคุณวุฒิและผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรวิทยาลัยเสนาธิการทหารวิทยาลัยการทัพบกวิทยาลัยการทัพเรือวิทยาลัยการทัพอากาศโรงเรียนเสนาธิการทหารบกโรงเรียนเสนาธิการทหารเรือและโรงเรียนเสนาธิการทหารอากาศประจำปีการศึกษา 2567 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานปริญญาบัตรวุฒิบัตรประกาศนียบัตรและเข็มวิทยาฐานะรวม 1,282 คน สถาบันการศึกษาทางการทหารชั้นสูงเป็นสถาบันการศึกษาหลักของกองทัพบกที่มีความมุ่งหมายให้นักศึกษาได้เพิ่มพูนความรู้ความสามารถและประสบการณ์ในวิทยาการสาขาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติเพื่อให้สามารถประเมินและกำหนดยุทธศาสตร์ชาติยุทธศาสตร์ทหารอำนวยการปฏิบัติการร่วมและสามารถปฏิบัติหน้าที่ในทหารฝ่ายเสนาธิการของกองทัพได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในการนี้พระราชทานพระบรมราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความสำคัญตอนหนึ่งว่า
ปัจจุบัน วิทยาการและสถานการณ์ต่างๆมีความเปลี่ยนแปลงก้าวหน้าไป อย่างรวดเร็ว เช่นเดียวกับ ศัพท์วิทยาการเกี่ยวกับการรักษาความมั่นคง และสถานการณ์ที่สัมพันธ์เกี่ยวข้อง ก็เป็นสิ่งที่ผู้บริหารระดับสูงของหน่วยต่างๆทั้ง ทหารและพลเรือน ควรจะต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจ และติดตามให้เท่ากันอยู่เสมอ ข้าพเจ้าจึงขอแสดงความชื่นชมกับทุกท่าน ที่ได้ มาเข้ารับการศึกษาอบรมเป็นพิเศษในหลักสูตรต่างๆนี้ และหวังว่าท่านจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการปฏิบัติงาน ให้ประสานส่งเสริมกันอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อเสริมสร้างความเจริญมั่นคงให้แก่ชาติบ้านเมืองของเราสืบไป
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา 8:02 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมทรงเป็นประธานการประชุมสามัญคณะกรรมการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี 2568 ร่วมกับการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิครั้งที่ 2/2568 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์เพื่อรับทราบและพิจารณาผลการดำเนินงานปี 2567 และแผนการดำเนินงานปี 2568 โดยปี 2567 มีผลการดำเนินงานที่สำคัญอาทิ การนำผลงานวิจัยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ 3 มิติ แบบเคลื่อนย้ายได้ หรือโมบิสแกน ซึ่งพัฒนาและสร้างขึ้นในประเทศไทย ไปช่วยวางแผนการผ่าตัดคนไข้ปากแหว่งเพดานโหว่นำระบบผลิตพลังงานจากแสงอาทิตย์และระบบสื่อสารอินเทอร์เน็ต ไปใช้ประโยชน์ด้านการเรียนการสอน และพัฒนาคุณภาพชีวิตอนุรักษ์วัฒนธรรมและความหลากหลายทางชีวภาพในโรงเรียนตชด.ในถิ่นทุรกันดารบริเวณพื้นที่ชายขอบจัดหาน้ำอุปโภคบริโภคและการเกษตรสะอาดปราศจากมลพิษให้แก่โรงเรียนตชด.บ้านเทพภูเงินอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีและชุมชนใกล้เคียงที่ประสบปัญหาแหล่งน้ำดิบปนเปื้อนมลพิษของสารเคมีกำจัดศัตรูพืชช่วยเหลือคนพิการให้ดำรงชีวิตได้อย่างอิสระพัฒนาเยาวชนในชนบทเรือนจำสถานพินิจให้มีทักษะด้านคอมพิวเตอร์และ coding นำไปใช้ศึกษาต่อประกอบอาชีพได้ในปี 2567 มีผู้ได้รับประโยชน์จากโครงการและกิจกรรมของมูลนิธิกว่า 12,000 คน เวลา 14:12 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังหอประชุมมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2566 โอกาสนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี จากนั้นพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิ3คน พระราชทานรางวัลเชิดชูเกียรติตุงทองคำ1คน แก่ผู้มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาการศึกษาด้านพยาบาลศาสตร์ พร้อมพัฒนาสำนักวิชาพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงมาอย่างต่อเนื่อง และพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีรวม 2,431 คน มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเปิดสอน 67 หลักสูตรใน 15 สำนักวิชา จัดการเรียนการสอนโดยใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลัก และใช้ภาษาจีนเป็นภาษาที่2 ทำให้บัณฑิตมีทักษะและความสามารถที่โดดเด่น โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่า บัณฑิตทั้งหลายต่างก็สำเร็จการศึกษาสมกับที่ได้ตั้งใจพากเพียรมาโดยตลอดแล้ว ต่อไปก็ถึงวาระที่จะต้องออกไปทำงาน และดำเนินชีวิตในสังคมร่วมกับผู้อื่น การที่จะดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานให้ผลสำเร็จที่ดีที่เจริญได้นั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องอาศัยความคิดที่ดีที่ถูกต้องเป็นพื้นฐาน ในเรื่องนี้พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานพระบรมราโชวาทไว้ความว่า ความคิดนั้นสำคัญมากถือได้ว่าเป็นแม่บทใหญ่ของคำพูดและการกระทำทั้งปวง กล่าวคือถ้าคนเราคิดดีคิดถูกต้องทั้งตามหลักวิชาและคุณธรรมคำพูดและการกระทำที่เป็นไปในทางที่ดีที่เจริญแต่ถ้าคิดไม่ดีไม่ถูกต้องคำพูดและการกระทำก็อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายเสื่อมเสียทั้งแก่ตนเองและส่วนรวมได้ด้วยเหตุผลนี้ก่อนที่บุคคลจะพูดจะทำสิ่งใดจำเป็นต้องหยุดคิดเสียก่อนว่ากิจที่จะทำคำที่จะพูดนั้นผิดหรือถูกเป็นคุณประโยชน์หรือเป็นโทษเสียหายเป็นสิ่งที่ควรพูดควรกระทำหรือควรงดเว้นเมื่อคิดพิจารณาได้ดังนี้ก็จะสามารถยับยั้งคำพูดที่ไม่สมควรหยุดยั้งการกระทำที่ไม่ถูกต้องพูดและทำในสิ่งที่จะสำเร็จผลเป็นคุณเป็นประโยชน์และเป็นความเจริญจึงขอให้บัณฑิตทุกคนน้อมนำพระบรมราโชวาทนี้ที่ได้เชิญมาไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานสืบไป เวลา 16:32 น.เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเททองหล่อพระรูปสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกประทับคู่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีณ มณฑลพิธีลานพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงโดยมูลนิธิ100 ปีสมเด็จพระศรีนครินทร์สนับสนุนการจัดสร้างพระราชานุสาวรีย์สร้างด้วยวัสดุซิลิคอนบรอนซ์ขนาด2เท่าของพระองค์จริงเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีผู้ทรงเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของบุคลากรทางการแพทย์และผู้มารับบริการที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงตลอดจนสืบสานพระราชปณิธานด้านการแพทย์และการสาธารณสุขให้มีความเจริญก้าวหน้าและทัดเทียมนานาประเทศพระรูปนี้จะประดิษฐานณบริเวณด้านหน้าอาคารโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง เวลา 18:24 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารวันชัยสิริธนะ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ทอดพระเนตรการดิจิทัล รวมศาสตร์ศิลป์รับมือภัยพิบัติ สู่ชุมชนยั่งยืน นำเสนอแนวทางการจัดการภัยพิบัติจากอุทกภัยปี 2567 ในจังหวัดเชียงราย ผ่านเทคโนโลยีทันสมัย ประกอบด้วย Motion Graphic เว็บแอปพลิเคชัน และเทคโนโลยีเสมือนจริงหรือ VR อาทิ การสาธิตเว็บแอปพลิเคชัน disaster.mfu.ac.th ที่พัฒนาขึ้นเพื่อรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลภัยพิบัติ โดยเฉพาะอุทกภัย โดยเก็บข้อมูลภาพและข้อความจากภาคีเครือข่ายนำมาประมวลผลเป็นแผนที่อุทกภัยตามเวลาจริง แสดงข้อมูลพื้นที่พักพิงและเส้นทางที่ไม่สามารถสัญจรได้ ซึ่งมีผู้ใช้งานหลายหมื่นคนในช่วงเกิดเหตุอุทกภัย การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในการจัดเก็บข้อมูลโบราณสถานด้วย VR เชียงแสน โครงการอนุรักษ์และเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมเมืองเชียงแสนด้วยเทคโนโลยีเสมือนจริง ได้ทำการสำรวจและเก็บข้อมูลโบราณสถานที่สำคัญในเขตเมืองเชียงแสนกว่า 30 วัด ใช้เทคโนโลยีการสแกนวัตถุ 3 มิติ ความละเอียดสูงและได้รับผลตอบรับที่ดีจากผู้ใช้งานกว่า 500 คน การนำเสนอแนวทางการบริหารจัดการเพื่อรับมือกับภัยพิบัติแบ่งเป็น 3 ด้านหลักได้แก่ ด้านป้องกันภัยพิบัติมุ่งเน้นการพัฒนาระบบสารสนเทศจัดทำคู่มือการเตรียมความพร้อม การบริหารจัดการความเสี่ยง และพัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉิน ด้านบรรเทาภัยพิบัติให้ความสำคัญกับการจัดตั้งศูนย์อำนวยการและการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารในภาวะฉุกเฉิน การดูแลสุขภาพเปิดศูนย์พักพิงบูรณาการ ความช่วยเหลือและฟื้นฟูหลังภัยพิบัติที่ครอบคลุมทั้งในมิติสุขภาวะ สังคม เศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับนักศึกษาจากวงดนตรีประจำมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง หรือ MFU Band ร่วมขับร้องเพลง นารีรัตนาถวายแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ประธานองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและพระไตรไปถวายแด่พระราชาคณะซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานเลื่อนและตั้งสมณศักดิ์ เวลา 12:56 น.วันนี้ที่พระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและพระไตรไปถวายแด่พระราชาคณะมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานเลื่อนและตั้งสมณศักดิ์จำนวน8รูปในการนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงทรงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์โดยมีพระราชคณะที่ได้รับพระราชทานเลื่อนและตั้งสมณศักดิ์ดังนี้ พระศรีวชิรวาทีฉัตรชัยสุฉัตตชโยเป็นพระราชคณะชั้นราชที่พระราชวชิรญาณเมธีตรีปิฎกบัณฑิตยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีสถิตณวัดบวรนิเวศวิหารกรุงเทพมหานครมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้4รูปปัจจุบันเป็นรองอธิการบดีด้านวิชาการและพัฒนาคุณภาพมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย พระศรีวิญญาภรณ์สายรุ้งอินทาวุโธเป็นพระราชคณะชั้นราชที่พระราชวินัยวชิระเมธีตรีปิฎกวราลงกรณ์ยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีสถิตณวัดอาวุธวิกสิตารามกรุงเทพมหานครมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้4รูปปัจจุบันเป็นรองอธิการบดีด้านกิจการคณะสงฆ์มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย พระสุทธิสารเมธีชัยยันจัตตาลโยเป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชสุทธิวชิระเมธีตรีปิฎกคุณาภรณ์ยติคณิสรบวรสังฆารามขามวาสีสถิตณวัดบูรณสิริมาตยารามกรุงเทพมหานครมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้4รูปปัจจุบันเป็นคณบดีบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย พระครูประหลัดสุวัฒนสัจคุณธีรวิทย์ฉันทวิชโชเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระวัฒนวชิระเมธีสถิตณวัดราชาธิวาสกรุงเทพมหานครปัจจุบันเป็นรองอธิการบดีด้านสื่อสารองค์กรและบริการวิชาการมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย พระครูสุตตาภิรมเตชินอินทเตโชเป็นพระราชคณะชั้นสามัญที่พระชินวงศ์สวชิระเวทีสถิตณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามกรุงเทพมหานครปัจจุบันเป็นรองอธิการบดีด้านแผนพัฒนาและพันธกิจสากลมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย พระครูสุนทรมหาเจติยานุรักษ์จิตติชัยจิตติชโยเป็นพระราชคณะชั้นสามัญที่พระสุนทรวชิระเมธีสถิตณวัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่ปัจจุบันเป็นรองอธิการบดีวิทยาเขตล้านนามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย พระครูธรรมาภิสมัยสมัยผาสุโกเป็นพระราชคณะชั้นสามัญที่พระพุทธิวชิระเมธีสถิตณวัดศรีจันทร์จังหวัดขอนแก่นปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการศูนย์บริการวิชาการอีสานรักษาการแทนผู้อำนวยการวิทยาลัยศาสนศาสตร์เฉลิมพระเกียรติกาฬสินธุ์มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย พระครูวินัยทรเจริญทันตจิตโตเป็นพระราชคณะชั้นสามัญที่พระอุดมวชิระเมธีสถิตณวัดนครอินทร์จังหวัดนนทบุรีปัจจุบันเป็นคณบดีคณะศาสนาและปรัชญามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานดอกไม้และตะกร้าสิ่งของแก่เจ้าหน้าที่ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบ ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจิรวัฒน์มณีโชติรองผู้ราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่นายหมู่เอกสุรยานีสีบะตำแหน่งลูกแถวกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอกระเพาะที่ 12ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายติดตั้งระเบิดท้ายรถยนต์ซึ่งมีนายหมู่เอกสุรยานีสีบะเป็นผู้ขับรถยนต์คันดังกล่าวเหตุเกิดบริเวณสามแยกบ้านจอกกระเพาะหมู่ที่ 2 ตำบลกระรูบีอำเภอกระเพาะจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2568 อย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ออกหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ที่จังหวัดยโสธร ที่โรงเรียนบ้านกุดโจดอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนายชาญชัยสอนศรีวิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธีเปิดหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ซึ่งราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้ออกหน่วยให้บริการด้านการแพทย์และสาธารณสุขแก่ประชาชนสนองพระปณิธานสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานและนายกสภาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ด้วยทรงห่วงใยสุขภาพอนามัยและความเป็นอยู่ของราษฎรโดยเฉพาะผู้ป่วยที่ยากไร้ให้มีโอกาสเข้าถึงการรักษาสุขภาพที่ได้มาตรฐานอย่างเท่าเทียมและทั่วถึงโดยให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปด้านทันตกรรมและด้านการแพทย์แผนไทยโดยวันนี้มีผู้ป่วยส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทา 24 คน พร้อมกันนี้ได้มอบกระเป๋ายาสามัญประจำบ้านพระราชทาน 300 ใบแก่ประชาชนและมอบกระเป๋านักเรียนพระราชทาน 261 ใบแก่นักเรียนโรงเรียนบ้านกุดโจดและโรงเรียนในพื้นที่ใกล้เคียง จากนั้นลงพื้นที่เยี่ยมบ้านและมอบกระเป๋ายาพระราชทานแก่ผู้ป่วยติดเตียง 3 คนสร้างความปลื้มปิติแก่ประชาชนผู้เข้ารับบริการรวมถึงผู้ป่วยและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้